คลิปนี้มาดูการอาบน้ำของน้องแฝดครับทุกคนครับ
รอ ไปย่างมา
ควานบอยอาบน้ำให้น้องแฝด รอบเย็น
มาเป็น เออ ไอ้
น้องอาบน้ำนะครับทุกคนครับ ก็ถือว่าช่วงเย็นก็ทุกวันนะครับก็จะเคลียร์คอกนะทำความสะอาดคอกแล้วก็
โอ้ย
อาบน้ำให้น้องเล็กอาบน้ำให้
ปิดลมให้หมดเลยปิดลม
แม่นะครับให้ลูกเนาะ แล้วก็เด็กๆก็ชอบมากนะครับในการอาบน้ำ ชอบน้ำมากนะครับ
มาจาม มา เออ บิน เออ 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 โอ้ย เออ
นะฮะการอาบน้ำของน้องแฝดวันนี้ครับ
เอา
จะเอ โอ้โหโอ้โห เล่นสายยางครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห เล่นกันมันเลยฮะ โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
อือหืออือหือ ยิงสายยางไปแล้วครับ
โอ้โห โอ้โห
ยิงสายยางไปแล้วครับ ดึงสายยางมานะครับ
มาไปนะ มาโอยมา เดี๋ยวครับโอ้ย โอ้ย
วิ่งดูใต้ท้องแม่อย่างเดียวครับตอนนี้
มา เดินมา เดิน เดิน มา มาเฮ้ย มา ตัด ตัด โอ๊บถู โอ๊บถู น้ำมนต์ครับน้ำมนต์ นี่น้ำมนต์ของแท้ครับมามา มา มา เก็บยังไง เก็บยังให้พี่ไปจ้ะ มาจ้ะเก็บเลยจ้ะ เอาละจ้ะเดี๋ยวลูกไม่สบายจ้ะ
ลูกไม่ใช่ลูกมึงที่เหยียบเหยียบแล้วมึงเอาลูกไปเลย เอาลูกไปด้วย เนี่ยเอาดูมัน ปล่อยลูกปล่อยลูกปล่อยเออนั่น
กำลังอาบน้ำกันครับทุกคน
ไอ้บอย อย่าแกล้งป้า
ดึงไปดิรีบดึงดิ โอ้ยบิน บิน เฮ้ย
นี่ครับเห็นคือมุมนี้นะครับคือมุมนี้ไม่ได้มันไกลนะครับ
โอ้ย
ปล่อยเลยนะครับ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคนครับ มาดูช้างอาบน้ำรอบเย็นเป็นอย่างไรบ้างนะครับวันนี้ ดูวิธีของแม่จามจุรีในการเลี้ยงลูกเนาะ แฝดนะครับแล้วก็ ตอนนี้กำลังโตวันโตคืนนะครับ โตวันโตคืน ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง และน้องก็ชอบน้ำนะ ชอบน้ำนะ ชอบเล่นน้ำนะครับ น้องเล็กครับ
ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว มาเลย มาเลยมาเลยเสร็จแล้ว
นี่ก็มาดู น้องแฝดนะครับผม
ปิดรั้วเลยนะ ให้มันยืนไม่ต้องเทไม่ต้องเทไม่ต้องเท
กูเอียงเฉยๆมันจะเอียง
ไม่ต้องเอียงจะตั้งไว้เลย
อะไร
ปิดรั้วเลยเดือน
พี่เลี้ยงอยู่ไหนอ๋อนู่นเลี้ยงนู่นรออยู่กับของพี่เลี้ยง เอาดูตรงนู้นนะดู ของตัวของพี่เลี้ยงของพี่บอยแหละดู ไม่มีใครกล้าเข้าไปให้อาหาร คนเดียวเข้าไปได้คือควานของคนเดียวก็คือพี่บอยเข้าไปได้คนเดียว ของเธอนู่นนะ นู่นแต่หนูจะเจ็ดไว้ให้เขาถุงนึงของหนูถุงนึง เฮ้ยบอยไปแล้วไปพี่ไปไม่ได้นะพี่ พี่ไปไม่ได้
เอานะครับ บรรยากาศรอบเย็นครับทุกคนมาดูช้างน้อยช้างแฝดกันนะครับ จ้าเอเย็นไหมอาบน้ำเย็นไหม น้องแฝดอาบน้ำเย็นไหม นี่ครับน้องแฝด อาบน้ำแล้วนะครับ